สวัสดีจ้ามาดู อีกสูตร สูตรแบบสามหลัก ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลย เลขที่ออกก็คือ สิบหกทับสองทับหกเจ็ด บน ทำเลขเรียงแบบสามหลักไปเลย เลขที่ออกก็คือ ห้าสี่สี่ ล่างแปดเก้า หกสาม เจ็ด แปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปด คือมัวซะ ทำไมคือมัวจัง จับคู่ก็คือ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ ก็จะประมาณนี้ หลักร้อยก็สี่บวกหนึ่ง เท่ากับห้าบวกสี่เท่ากับเก้า สองหาง ห้า เจ็ดเก้า เก้าเจ็ดเก้า เสร็จแล้วเสร็จแล้ว สูตรง่ายๆไม่ได้บวกได้ลบมันก็เลย <laughs> ทำง่าย โอ้ยสี่ไปใส่วะ ทำง่ายทำง่ายขึ้น เนี่ยสี่ สี่จะหมดแล้วบ่ บ่ เลขที่ออกไปก็คือ เก้าเจ็ด ไม่ต้องลีลาทำง่าย ต่อมาเลขที่ออกก็คือ เก้าเจ็ดเก้า ล่างไปที่ หกหนึ่ง สอง เก้าละสิบ สิบเอ็ด สิบสอง เก้าบวกสามได้สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เลขมาที่เจ็ด หก เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สอง สาม สี่ ห้า หก ห้า หก ก็คือหก สอง หก สาม หก สี่ เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ ก็จะประมาณนี้แหละ หลักร้อยก็คือเก้าบวกหนึ่ง บวกสี่คงที่ เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์บวกสี่คงที่ก็ได้สี่มาสองหางแค่นี้ ก็คือศูนย์ หก สาม สี่ หก สาม <laughs> สองหาง เลขที่ออกไปก็คือ เลขที่ออกก็คือ ศูนย์หกสาม ล่างไปที่ศูนย์เก้า สามบวกสามเป็นหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สองห้า สองหก สองเจ็ดนะ ห้ากับหกนี่แหละจับเลย ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด หกเจ็ด หกแปด หกเก้า จะประมาณนี้ <laughs> ชอบก็จัดเลย จะชอบตัวนี้นะคะ กับตัวนี้ หลักร้อยก็คือสามบวกหนึ่ง เท่ากับสี่บวกสี่เป็นแปด หลักร้อยศูนย์ที่สี่ตัวเดียว เราจะเอาตัวไหน มาที่สี่ ห้า เจ็ด สี่ ห้า แปด นะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น ลงไว้คือแปดห้า เน้นสุดๆ <laughs> สี่ออกสี่บออกแล้ว ว่า สีนี้ไม่ออกลองตัวนี้สิ อันนี้สีอะไร สีนานวลเหรอ สีนานวลกินมะขามอยู่สวนมันพ่วนท้อง ผู้เปียกหมด <laughs> ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ แต่แอดชอบเจ็ดห้ามากที่สุดเลย ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ชอบตัวไหนจัดไปตัวนั้น ถูกผิดไม่ว่ากัน เป็นแค่แนวทางนะคะ ดูคำเตือน คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า